ดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางพาราทุกคนค่ะ มื้อนี้มีกินมีใส่เอาสวนยางพารา สองปีสิบเอ็ดเดือน เกือบจะครบสามแล้วล่ะ หลังจากที่เฮ็ดที่ทำในรั้วในสวน มื้อนี้เอามาเป็นแนวทางค่ะ เอาผลงานมาให้ทุกท่านได้เบิ่งได้ชม สวนใดก็คือ หลังจากที่มีกินมีใส่เอาอัน ปุ๋ยขี้ขี้งัวเนาะมูลงัวนะคะ ใส่กระสอบหนึ่งได้สามต้นนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยสูตร สิบหก เสมอ ไปช่วงเดือนพฤษภาคม แล้วก็เดือนมิถุนายนใส่ยี่สิบ ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดนะคะ สิ่งที่เห็น ที่เกิดขึ้น ยอด การแตกชัดค่ะ ทุกท่าน อันนี้ต้นนี้เขาเพิ่งได้ปีเดียวนะคะต้นนี้ ปลูกซ่อมเนาะแต่ว่าผลที่จะให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง คือการแตกชัดของ ต้นยางใหญ่สองปีสิบเอ็ดเดือนพุ่นค่ะ นี่อันนี้สองหาหนึ่ง เอาเบิ่งให้เบิ่งใกล้ๆป๊าดแตกชัดนะทุกท่านค่ะ ห้าสิบเส้นพุ่นมั่งนะคะ อันต่ำสามสิบเส้นแตกยอดแต่ละยอดออกมาแต่ละฉัดเบิ่งนะคะ อัวหลัวอยู่ นี่ค่ะ ยอดของเขาการแตกฉัดเบิ่งบางอันนี้ ยาวคักคน การเฮ็ดการทำพอแม่นไม่กินไม่ใส่ก็บ่ค่อยได้สังเกตเพราะปานใดมีตั้งแต่เฮ็ดกับเฮ็ด ปีที่แล้วนี่มาเฮ็ดไร่เนี่ย บ่มีห่มอยู่ค่ะ ยังอยู่ห่มอยู่เงาบ่ได้ปีนี้ได้อยู่ห่มไหมค่ะ ต้นเพิ่งผ่านมาได้ว่างครึ่งปีนี่เด้ค่ะ กลับไปเบิ่งคลิปของตัวเองที่เคยลงให้พี่ให้น้องเบิ่งเอ้า ตอนนั้น อันมาอันเอาน้ำมาหดอยู่เดือนเมษานั่น หาห่มสิอยู่สิเศร้าก็บ่มี บัดพอเริ่มสังเกตเดือน มิถุนาเอาเริ่มมีห่มมีเงาให้อยู่เพราะว่าการแตกฉัตร แตกยอดของเขา คุ้มแล้วเด้ค่ะ เออจะยืดออก ใส่กันแล้วระหว่างแถวนี่ เหลืออีกอยู่บ่หลายนะคะก็จะ ยืดถึงกันแล้วนะคะ ปีหน้านี่ปลูกบ่ได้แล้วเด้มันนี่ เพราะว่ามันจะเป็นลมไปหมดเลยนะคะ บ่ได้ผล ปีนี้ขนาดเอาลงให้เหลือแค่ ร่องเดียวค่ะปีที่แล้วมีกินมีใส่ลงสองร่องเนาะช่วงเดือน เดือนตุลาคมกูผ่านไปแล้วลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอยู่เบิ่งเนี่ยค่ะ โอ้ยถ้าฝนมาแบบนี้นี่คือจะเฮ็ดให้กิ่งยางของมีกินมีใส่หักเลยเด้นี่ ถ้าเจอมรสุม ใส่เดือนละเทือค่ะปุ๋ย เดี๋ยวนี้เดือนละเทือ เพราะว่าย่านมันต้นบ่แข็งแรงย่านมันงามโพดต้นจะบ่แข็งแรงต้นอัวต้นอ่อน มาเจอมรสุมก็จะเฮ็ดให้เสียหายได้นะคะ ไถนี่กลบเข่าค่ะทุกท่านกลบเข่านี่มีกินมีใส่ไถกลบเข่าเลย ลงให้ทุกท่านได้เบิ่งแล้วแต่ตรงนั้นนั่นบ่ได้ปลูกมันนะตรงนี้ปลูกมันเด้บัดนี้ เพราะว่ามันรถไถเขาได้อยู่เนาะก็เลยไถกบเขาทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เอานบกันไว้เราเพื่อว่ายามเฮาใส่ปุ๋ยน้ำคางนี่ค่ะทุกท่าน น้ำกลางนี่ระวางนี่ มันก็จะบ่ไหลลงไปน้ำร่อง พื้น เดี๋ยวเบิ่งไฮของมีกินมีใส่จะจะลาดจะเอียงนิดหน่อยนะคะเอียงเอียงนิดหน่อยจะบ่เอียงหลาย นะคะก็น้ำก็จะไหลหนี ผ้าปุ๋ยผ้าสารอาหารหนีนะคะ ตรงนี้ที่เอาให้เบิ่งนี่คือสองหาหนึ่งค่ะ สองหาหนึ่งเป็นที่สังเกตง่ายๆเขาแตกชัดแตกยอดแตกพุ่ม ดูนะคะแตกบ่อยใบลายใบดกนะ นี่คือลักษณะของ สองหาหนึ่งค่ะ มีกินมีใส่ต้องแต่งกิ่งอยู่ บ่อยๆนะคะในช่วงที่เขายังเล็กยังปีนึงนี่อย่าลืมนะคะพี่น้องที่ปลูกสองหาหนึ่งต้องเข้าสวน ทุกอาทิตย์ได้ยิ่งดีบางคนนี่เขาทุกมือนะคะเพราะว่าแนวมันแตก แตกบ่พร้อมกันเนาะบางต้นก็แตกยอด ทัดบ่บ่ได้แตกพรึบเทียเดียวนะ ค่อยๆแตกกิ่งแตกชัดออกนะคะ เขาก็ต้องแต่งแน่ในช่วงที่เขายังน้อยยังเล็กเบิ่งค่ะยอดนี่โอ้ยสะอ่อนค่ะ มาได้ฝนได้ น้ำ ได้ปุ๋ยแบบนี้ นี่คือสิ่งที่เฮ็ดในรั้วในสวนเอามาให้พี่ให้น้องได้ชมนะคะ การเฮ็ดการทำนะคะ ผลผลิตที่ได้ที่เกิดขึ้น ถึงราคายางเฮามันจะบ่ดี แต่ก็เฮ็ดจังใดใดล่ะเฮาบ่แม่นพ่อค้าคนกลางนะคะที่จะไปกำหนดสิ่งพวกนั้นได้เฮาก็ได้ตั้งแต่ผลิตเนาะ เป็นฝ่ายผลิต อันนี้ที่เห็นเอามาให้ทุกท่านได้เบิ่งคือสองหาหนึ่งค่ะ ให้ทุกท่านได้เบิ่งได้ชม ว่าการเฮ็ดการทำการให้ปุ๋ย การปฏิบัติในรั้วในสวนของเฮาเป็นแบบใด อันใบไม้ที่เอามาคุ้มโค่นนี่โอ้จะอันละลายแปรหมดแล้วเด้ค่ะ แล้วเป็นช่วงกู้มันบัดนี้มีกินมีใส่ก็เอาลำมันนี่ สุมเขามากองเขามาใส่หมอง มองอันร่องต้นยางบ่แม่นร่องยางเอามาใส่หมองแถวของต้นยางเลยนี่ โอ้ยมันเกิดบักหลายค่ะทุกท่าน ขนาดว่า แล้งมาค่ะ เพราะฝนตกมาแดงมาเกิดนี่ ได้เคลียร์ออกแล้วค่ะ เคลียร์ออกบ่ให้มันนั่นงาม เพื่อให้มันบางอันมันบ่เกิดมันก็เป็นผุพังไป แต่อันที่มันเกิดนี่ตี้นะคะ ก็ต้องได้ซับออกนะคะ ได้ขุดออกนะคะ แต่ก็บ่ขุดยากดอก ว่าลำมันเฮาวางไว้ซื่อๆนะคะ มันเกิดนะคะ ว่าสิเอาอันขนาดเพื่อมาวัดว่าลำต้นของต้นยางมีกินมีใช้ใหญ่ส่ำใดนะคะ ในสองปีสิบเอ็ดเดือนนี่ขนาดของเขาก็โอ้ประมาณขวดโค้ก โค้กลิตรนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเบิงต้นนี่โค้กลิตรเลยล่ะนะคะ เอามาให้ทุกท่านได้เบิงได้ชมนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการเฮ็ดการทำนะคะ มีกินมีใช้ออกมาสวนดูดูนะคะ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ ก็เลยพุ่นแตกฉัตรเห็นบ่คะ แตกฉัตรออกมาโอ้ยสะอ่อนหลาย ฉัตรใหญ่ฉัตรยาวงาม ยอดหัวนะคะ สิ่งที่เห็นสิ่งที่ทำนะคะ เดี๋ยวมื้อรุ่นสิเอาของอันหกร้อยมาให้เบิงมื้อนี้เอาซองหาหนึ่งมาให้ทุกท่านได้เบิงได้ชมนะคะ ขอให้ทุกท่านมีกินมีใช้ตลอดปีตลอดไปสวนยางงามๆเฮ็ดหยังไก่สำเร็จนะคะ เฮ็ดหยังก็ให้ร่ำให้รวยกันทุกคู่ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ